กับอีกหนึ่งคำถามนะครับสำหรับ m ิ X 2022 นะครับมีลูกค้าถามเข้ามาครับจากรีวิวที่แล้วนะครับ EP ที่แล้ว Fortuner นะครับว่ามีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมอะไรบ้างเวลาโหลด 1 นิ้ว 1.5 หรือ 2 นิ้วเนี่ยต้องใส่อะไรบ้าง ตั้งแต่ D-Max นะครับปี 2019 นะครับ 2020 แล้วก็ m ิ X เนี่ย 2022 เนี่ยช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยปีกนกนะครับจะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบนะครับคือแบบเปลี่ยนปีกนกทั้งปีกปรับองศากับตัวอุปกรณ์ที่เป็นตัวต่อนะครับเดี๋ยววันนี้พามาทำความรู้จักนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายๆว่าราคามันต่างกันยังไงแล้วก็วัสดุมันเป็นตัวไหนนะครับเรามาดูครับอันนี้จะเป็นปีกนกเดิมๆนะครับติดโรงงานนะครับ จะเป็นแบบนี้มีน็อต ยึดแบบนี้นะครับตัวปรับ camber มี2แบบครับนี่แบบนี้นะครับเป็นตัวต่อแบบนี้นะครับ ก็จะแกะลูกหมากออกนะครับติดรถมาจะเป็นแบบนี้นะครับถอดน็อตออก4ตัวนะครับแล้วก็แปะเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อลูกหมากมาอย่างนี้นะครับ ก็เอาน็อตใส่อย่างนี้ ก็จะเป็นออกมาประมาณนี้มันก็จะยาวขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาตระกูล D-Max หรือ m ิ X ในเวลาโหลดนะครับด้านหน้าเนี่ยปีกนกนะครับมันจะงัดขึ้นบนนะครับองศาเนี่ยมันจะงัดขึ้นอย่างนี้นะครับมันจะทำให้มุมล้อด้านบนเนี่ยผลักเข้าไปข้างในก็คือมันจะกินยางเวลาเราแก้เราก็แก้ด้วยการใส่ตัวต่อแบบนี้นะครับนี่คือเรียกตัวต่อปรับ camber ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านนะครับที่ถามว่าเอ๊ะแล้วมันมีปีกนกที่แบบมาแบบเซตเลยแบบยาวเลยนะครับพร้อมองศาในตัวแบบว่าไม่ต้องใช้ตัวต่อแบบนี้มีไหมมีนะครับก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยของซันนะครับความยาวเนี่ยองศาเนี่ยมันก็จะยาวมากขึ้นนะครับ คือมาทั้งปีกเปลี่ยนอย่างนี้ยกอันได้เลยนะครับราคาเนี่ยมันก็จะสูงกว่านะครับราคาอยู่ที่ 12,500 บาทก็ราคาพร้อมใส่ตั้งศูนย์นะครับของซัน ตัววัสดุอุปกรณ์เนี่ยจะเป็นลูกหมากอย่างดีนะครับบูท rubber แบบนี้นะฮะ ก็คือ จะเป็นอุปกรณ์ที่สำหรับตระกูล m ิ X เนี่ยหรือ D-Max นะครับแนะนำใส่นะครับถ้าโหลดมากกว่า1นิ้วนะครับหรือ 1.5 เนี่ยมุมล้อด้านหน้าเนี่ยตัวลูกเบี้ยวที่ติดอยู่กับรถเนี่ยมันสามารถปรับได้อยู่แล้วก็จริงแต่อาจจะไม่พอนะครับก็ถ้าเกิดโหลด 1.5 เนี่ยจะแนะนำว่าต้องใส่ตัวปรับ camber แบบนี้นะครับ หรือจะเปลี่ยนทั้งปีกแบบนี้ก็ได้ถ้างบประมาณไหวนะครับก็แบบนี้ก็จะจบเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับสำหรับ m ิ X ที่เวลาโหลดแล้วนะครับแนะนำใส่เพิ่มก็จะมีนะครับยางกระแทกนะครับแบบนี้นะครับแบบโหลดนะครับลูกหมากกันโคลงปรับองศานะครับหน้าหลังนะครับอย่างคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนโช้คด้วยนะครับโหลดแล้วก็เปลี่ยนล้อยางหน้าเลือกเป็นหน้า Queen Series โหลดนะครับแล้วก็ข้างหลังเป็น Piggyback ปรับ8อันนี้ใส่ไปแล้วนะครับด้านหลัง นี่ใส่ไปแล้ว เป็นแบบนี้นะครับมีกันโคลง นะครับสปริงโหลดนะครับ Profender นะครับครบชุดคันนี้นะฮะ นี่ อันนี้ยางกระแทกเดิมนี่ของเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนครับ แต่กำลังจะเปลี่ยนนะครับนี่ของเดิมลูกหมากกันโคลงหน้า แบบนี้นะฮะใครที่ใช้รถตระกูล m ิ X นะครับ D-Max นะครับแล้ว โหลด 1.5 และอยากได้อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมที่มันครบๆจบๆนะครับ ก็แนะนำเป็นชุดแบบที่ผมแนะนำแบบนี้นะฮะก็สำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็ทักสอบถามได้หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรก็เมนหน้าเพจได้เลยครับ ประมาณนี้สำหรับ EP นี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องชุดโหลดครับอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ ก็ประมาณนี้ชอบถูกใจให้กดแชร์เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ